The handsome Dan?
I think it's a Yale alum,
Oh,
but I'm not sure.
<laughs> I want to see him someday. <laughs>
I'm sure he's around a lot, so I'm sure.
And he friendly?
Very friendly, yes.
<laughs> Thank you.
Yes, of course.
Bye bye. <laughs> นักศึกษาค่ะ ดูสิแต่ละตึก ดูสินู่นน่ะถึงนู่นอีกนะ ไม่ใช่แค่นี้นะ กว้างมากค่ะเยลเนี่ย มหาวิทยาลัยเยล กว้างจริง ๆ ดอกไม้ใบไม้ยังไม่มี ถ้าหากมาเนี่ยว่างๆ บางครั้งหลายอย่างนะ ที่ป้าพูดว่าจะมา แต่ป้าก็ไม่ได้มา ถ้าว่างๆนะ ป้าจะนั่งรถไฟมา มันมาง่าย มาง่ายมากห่างจากเมืองที่ป้าอยู่2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงมาได้ทั้งรถไฟแล้วก็รถบัส มารถไฟสะดวกสะดวกมากค่ะ อุ๊ยตาคนนี้เดินไม่มอง เดี๋ยวก็มาชนป้าหรอก เขาเดินก้มหน้าค่ะ ถ้ามาในช่วงที่มีใบไม้มีดอกไม้มันจะสวย โอ้โฮ มันเป็นมหาวิทยาลัยที่กว้าง แล้วตึกสวยๆทั้งนั้นค่ะ ตึกสวยทั้งนั้น ขอให้เรียนเก่ง เรียนเก่งเข้ามาเรียนที่นี่ โอ้โฮ นี่ สอนเกี่ยวกับดนตรีนะเนี่ย Yale School of Music โอ้โฮ เข้าไปในนี้คงได้ยินเสียงเปียโนไวโอลินสารพัดอย่าง จริงๆนะ อันนี้ค่ะคือ Shuttle Bus ป้าก็จะนั่ง Shuttle Bus เนี่ยค่ะไปลงนู่นสถานีรถไฟ ถ้าหากเดินก็ประมาณ 20 นาที ไม่แน่นะป้าอาจจะเดินแต่ป้าแก่แล้วทุกวันเนี้ยพอเวลาเดินนะทุกวันเนี้ยเดินแล้วป้าจะเจ็บเข่าด้วยความที่ว่าป้าเดินมาก เดินมากนี่ก็ Shuttle Bus มันจะเป็นสายหนึ่งไปทางนั้นทางนี้ มันกว้างมากค่ะ เมื่อเช้าที่ป้ามาลง ป้าก็ลงอีกโซนหนึ่งนะคะ นั่ง Shuttle Bus มาพอถามคนขับว่าฉันจะไปตึกนั้นตึกนั้นดูสิไปถึงนู่นอีกนะนั่นน่ะค่ะ โอ้โฮเยลนี่กว้างมากแล้วก็ตึกอยู่ติดๆกันไม่ใช่ว่าทิ้งช่วงห่างๆ คุณทิมพิธาบรรยายเสร็จ ป้าก็เดินตาม เดินตามแต่ที่มาครั้งเนี้ยนักศึกษาน้องๆคนไทยนี่แหละค่ะ รู้สึกเขากั้นจังเลย เขากั้น กั้นในที่นี้ก็คือไม่เหมือนที่ Harvard นะ Harvard นี่น้องๆนักศึกษายังไม่กั้นมากเท่านี้ อันนี้เขากั้นจังเลย กั้นหมายถึงว่าเขาไม่ค่อยอยากให้เราได้ภาพคุณทิม ป้าอาจจะคิดไปเองดูสิโอ้โฮ เออแต่ยังไม่เห็นกระต่ายแม้แต่ตัวเดียว แล้วคุณทิมก็ไปทานข้าว ทานข้าวเสร็จแล้ว คุณทิมก็นะพบปะน้องๆนักศึกษาไทยที่นี่ แล้วคุณทิมก็ไปนู่นค่ะ ไป อีทากาไปมหาวิทยาลัยคอเนลพรุ่งนี้ มีพูดที่คอเนลพรุ่งนี้ป้าไปไม่ได้ จองตั๋วไม่ทันหรอกค่ะ นี่ป้าเดินกลับมาตึกเก่าแล้วนะเนี่ย ตึกเก่าที่มีรูปของ Handsome Dan นี่แหละค่ะ เขาชื่อแดน <laughs> ชื่อ Handsome Dan ถ้าบ้านเราก็คือแดนสุดหล่อ เออ ป้าว่าจะถามว่า คณะแพทย์ของเยลอยู่ที่ไหน ป้าเคยมาคณะแพทย์เยลกับลูกสาวเมื่อปี 12 ค่ะ ตึกนี้แหละ ที่มี Handsome Dan ป้าไม่อยากพาเข้าไปดู เข้าไปแล้วเน็ตมันหลุด เข้าไปแล้วในตึกเนี้ยค่ะเน็ตมันจะหลุดเดี๋ยวป้าพาเข้าไปดู Handsome Dan ก็ได้ ป้ายืนเดินพูดอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้ามา <laughs> ประตูมันหนักมาก ดึงแทบไม่ไหวค่ะ ไหนไปดูอีกซิว่า โอ้โฮ ว่ามันเน็ตมันจะหลุดไหมป้าเข้าไปป้าไลฟ์อีกช่องหนึ่งป้าเดินเข้าไปในนี้แล้วเน็ตมันหลุด ป้าไปอาศัยคนเขากำลังออกมาป้าดึงไม่ไหวมันหนักค่ะ ประตูมันหนักมากดูสิเนี่ย โอ๊ย นี่ไง นี่ไง Handsome Dan เนี่ยค่ะ อายุ3 ขวบ ทิมพิธามายืนถ่ายรูปเมื่อเช้าเนี่ยกับน้องหมาตัวนี้ Handsome Dan